โมเมนต์อบอุ่นแก้มบุ๋มพีทเผยภาพสองครอบครัวทานข้าวพร้อมหน้าเจรจางานแต่ง ทำเอาแฟนๆกรี๊ดหนักมากและพากันลุ้นตามไปด้วยค่ะ หลังจากที่สาวแก้มบุ๋มปรียาดา ถูกแฟนหนุ่มพีทกันตพรทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติกทำสาวๆพากันอิจฉาหนักมากกับความน่ารักของทั้งคู่ ล่าสุดหนุ่มพีทกันตพรก็ได้เผยภาพสุดอบอุ่นของสองครอบครัวที่ทานข้าวกันพร้อมหน้าเป็นครั้งแรก เพื่อพูดคุยถึงเรื่องข่าวดีของทั้งคู่ โดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า อีกหนึ่งวันสำคัญของเราทั้งคู่ครับ วันนี้เป็นวันที่ผู้ใหญ่ของเราทั้งสองฝ่ายมาพบกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก ทำความรู้จักและวางแผนเรื่องงานแต่งงานนะครับ ตื่นเต้นนะบอกเลยครับ #แก้มพีทท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และรอลุ้นชมความอลังการงานวิวาห์ของทั้งคู่ ที่ดูแล้วงานช้างแน่ๆค่ะ